ในสังคมทุกวันนี้หรือในชีวิตประจำวันทุกวันนี้ แล้วจนกระทั่งเรามาบ่นกันว่าไอ้สิ่งนี้แหละมันทำให้เกิดปัญหา นั่นก็คือสิ่งที่เรียกว่าความเห็นแก่ตัว ความเห็นแก่ตัวเนี่ยเป็นคำธรรมดาเลยเป็นคำธรรมดาจริงๆ แต่ว่าไอ้ความเห็นแก่ตัวเนี่ยพอหยิบมาพูดขึ้นคนไม่ค่อยยอมรับ ไม่ค่อยยอมรับคำนี้ว่าความเห็นแก่ตัวนี้มันเป็นสิ่งที่เราน่าจะนำมาใคร่ครวญให้มากๆแล้วก็ลองนึกดูว่ามันก่อให้เกิดปัญหาแก่ชีวิตอย่างไร สนใจไหมคะเรื่องความเห็นแก่ตัว
สนใจ แต่ที่จริงแล้วไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่
ไม่ได้สนใจเท่าไหร่
<laughs> เพราะว่ามันเข้าตัวเองครับ
อ๋อ
ฮะ
นี่แหละคือความเห็นแก่ตัว <laughs> ตัวอย่างของความเห็นแก่ตัวพอจะพูดอะไรที่เกี่ยวกับตัวเองเขาไม่อยากจะพูดเพราะกลัวตัวเองจะขาดทุนใช่ไหมแต่ถ้าความเห็นแก่ตัวนี้ช่วยให้ตัวเองได้เอาเหอะฟังฟังฟังไว้ก่อนแต่พอเราจะขาดทุนไม่อยากฟังใช่ไหม ทีนี้ถ้าหากจะถามว่าความเห็นแก่ตัวนี้คืออะไรนะฮะอธิบายง่ายๆที่สุดเลยอย่างคำชาวบ้านก็คือความที่นึกถึงแต่ตัวเองอยู่เสมอ คนไหนที่นึกถึงแต่ตัวเองอยู่ตลอดเวลานี่แหละคือความเห็นแก่ตัว ทีนี้ก็คงยากที่จะรับนะก็ต้องขยายความไปอีกหน่อยหนึ่งว่าไอ้ความที่นึกถึงแต่ตัวเองอย่างไรถึงจะเรียกเป็นความเห็นแก่ตัวนั่นก็คือความที่นึกถึงแต่ตัวเองแล้วก็จะเอาให้ได้อย่างที่ใจตัวเองต้องการนี่แหละคือความเห็นแก่ตัว ใช่ไหม
แต่ก็มีปัญหาว่าถ้าเราไม่เห็นแก่ตัวแล้วเราจะเห็นแก่คน
เราจะไปเห็นแก่ใคร
ทุกคนก็ต้องเห็นแก่ตัวเองทั้งนั้นนะในโลกนี้
อ่า แล้วสนุกไหมที่อยู่กันทุกวันนี้ ถ้าใช้คำให้มันแรงหน่อยก็กัดกันอยู่ทุกวันนี้สนุกไหม เนี่ยกัดกันอยู่ตลอดเวลาคำว่ากัดก็คือหมายความมาเบียดเบียนกันต่อสู้กันด้วยการแข่งแย่งชิงดีกัน
มันก็ไม่มีทางเลือกนี่ครับ
มันมีแต่ไม่อยากเลือกเพราะมันลำบาก มีทางเลือกมีเราไม่จำเป็นนี่ที่เราจะต้องอยู่กันด้วยการที่ชนิดแข่งแย่งฟันต่อฟันตาต่อตาตลอดเวลาไม่จำเป็นเลยเรามีวิธีที่จะอยู่กันด้วยความรัก ความอ่อนโยนความเห็นอกเห็นใจกันใช่ไหม ทำไมเราถึงจะต้องอยู่ด้วยวิธีที่จะต้องต่อสู้แข่งแย่งกันตลอดเวลาถามจริงๆเธอเหนื่อยมั้งหรือเปล่า ชีวิตทุกวันนี้เหนื่อยไหม
เหนื่อย
จะได้คงไม่เหนื่อยอ่ะใช่ไหมจะได้ถึงได้พอใจอ่ะ เนี่ยเราเหนื่อยกันอยู่ทุกวันเหนื่อยเพราะอะไรเหนื่อยเพราะความที่เรานึกถึงแต่ตัวเราเองเราจะเอาให้ได้อย่างใจของเราเองเราเหนื่อยทุกวันเลย พอเราอยากจะกินให้ได้อย่างใจก็เหนื่อยแล้วจะไปหาที่กินที่ไหนดี นี่ถ้าพูดถึงมีสตังค์นะฮะถ้าไม่มีสตังค์ก็เหนื่อยยิ่งขึ้นไปอีกจะไปหาสตังค์ที่ไหนดีแล้วก็บางคนถึงก็ไปจี้เข้ามาเพื่ออะไรเอาเงินมากินเอาเงินมาดื่มมาเลี้ยงกันกับเพื่อนฝูงเนี่ยเห็นไหมความเห็นแก่ตัวที่เราว่าไม่สำคัญแล้วไอ้เรื่องกินเนี่ยโถมันเรื่องเล็กแท้ๆแต่ก็ถึงก็ทำให้คนเนี่ยไปจี้ไปปล้นกันไปเบียดเบียนไปคนอื่นเขาเนี่ยเห็นแก่กินนึกถึงแต่จะกินเท่านั้นหรือบางคนมีเงินมีรถที่จะไปกินได้ที่อื่นอ้าวพอขับรถออกจากบ้าน เป็นทุกข์อีกแล้วเพราะจราจรมันไม่เอื้อ ใช่ไหมถนนในในเอ่อถนนเนี่ยมันเต็มไปด้วยรถทั้งหมดมันก็ทำให้การที่จะไปยังสถานที่ที่ต้องการกินเนี่ยไม่เป็นไปตามใจเท่านั้นนะก็นั่งฮึดฮัดกัดฟันด่าไอ้คนโน้นด่าไอ้คนนี้มันขับรถยังไงมันปาดหน้ามันไม่ดีมันเห็นแก่ตัวใช่ไหมลงเอยได้ว่าไอ้นั่นนะมันเห็นแก่ตัวแต่ในขณะที่เราว่าว่าเขาเห็นแก่ตัวเราเห็นแก่ตัวหรือเปล่านี่มนุษย์มักจะลืมนึกอันนี้แล้วทำไมถึงไม่นึกก็ซ้อนลงไปอีกอะเพราะเห็นแก่ตัวมันจึงไม่นึกใช่ไหมล่ะมันนึกถึงแต่เรื่องแบบคนอื่นเห็นแก่ตัวแต่ตัวเองเห็นแก่ตัวไม่นึกเลยเห็นไหมในความเห็นแก่ตัวมันคือปัญหา
ภาพบางตาเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะอะไรจัง
ความโง่ นี่ตอบอย่างตรงที่สุดนะความโง่ แต่ก็อีกนั่นแหละพอใครถูกว่าว่าโง่โกรธโอ้ยฉันนี่ล้วนแต่ปัญญาชนทั้งนั้น
ครับ
ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่ฟังอยู่ก็คงโกรธนะคะแต่ถ้าโกรธก็ดีโกรธแล้วเอาไปคิดนะฮะโกรธแล้วอย่าทิ้งถ้าโกรธแล้วคิดเอาไปใคร่ครวญจะได้ประโยชน์มากเลย เพราะว่าในขณะที่ใคร่ครวญว่าแม้เขาว่าเราโง่เนี่ยนะคะความฉลาดค่อยๆเกิดขึ้นแสงสว่างของความฉลาดที่จะมองเห็นว่าอะไรคือเหตุของความโง่จะเกิดขึ้นทีละน้อยนี่คือวิธีที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านทรงสอนให้เราหันมาดูที่เราเอง มาใคร่ครวญเรียกว่าแยกแยะวิเคราะห์ออกมาแล้วเราจะเห็นเองว่าอ๋ออะไรคือสาเหตุของความเห็นแก่ตัวแล้วก็จะรู้ว่าเพราะเราโง่ตรงนี้โง่ตรงนี้โง่ตรงนี้พอเราเห็นว่าเราโง่เท่านั้นปัญหามันหลุดเป็นเปลาะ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 เลยมาพอออกไปเป็นเปลาะเปลาะเท่านั้นน่ะจิตมันก็มีความสว่าง ฉะนั้นความเห็นแก่ตัวนี้คือความที่นึกถึงแต่ตัวเองจะเอาให้ได้อย่างใจของตัวเองเหมือนอย่างยกตัวอย่างเรื่องกินซึ่งเป็นเรื่องเล็กเนี่ยนะนี่เมื่อกี้ยังไม่ทันถึงร้านเลยยังไม่ทันได้กินใช่ไหมเพียงแต่นั่งรถไปเนี่ยมันก็ไม่ได้อย่างใจใช่ไหมจราจรมันขัดขวางมันก็ฮึดฮัดพอไปถึงร้านเข้าแหมหิวเต็มทีเหนื่อยด้วยใช่ไหมขับรถมาไกลไอ้บริกรก็มาไม่ทันใจเนี่ยโมแต่ไปรับใช้โต๊ะอื่นไม่มารับใช้โต๊ะเราเห็นเราเป็นไง เห็นเราเล็กเห็นเราไม่มีเงินจ่ายเหรอใช่ไหมเคยได้ยินไหมหรือบางทีเราก็ว่าอย่างนั้นเหมือนกันนี่เห็นว่าเงินเราไม่มีค่าสินะเงินอื่นเขาใหญ่กว่าเราถึงได้ไปรับใช้เขาไม่มารับใช้เราอะไรทำให้พูดอย่างนี้ ทั้งๆที่เราก็รู้ว่าไอ้เงินมันก็เท่ากันความเห็นแก่ตัวนั่นอีกเห็นแก่ตัวที่จะเอาให้ได้อย่างใจเร็วๆมาคอยรับคำสั่งเราเร็วๆแล้วก็เอาอาหารมาให้เราเร็วๆทุกอย่างให้เร็วๆหมดเห็นไหมนี่ความเห็นแก่ตัวและตลอดเวลาตั้งแต่เริ่มต้นคิดที่จะกินจนกระทั่งเดินทางไปจะกินจนกระทั่งระหว่างกิน สงบสบายไหม สงบสบายไหมอร่อยอร่อยไหมรื่นรมคุ้มค่าไหมกับไอ้การที่ขับรถอะไรไปนั่นคุ้มไหม แล้วนี่ไม่รู้หรอกเราไม่รู้เราไม่เคยนึกเลยว่านี่คือสาเหตุของความเห็นแก่ตัวของเรานะเนี่ยที่ทำให้เราต้องเดือดร้อนดิ้นรนวุ่นวายมาได้กินของอร่อยถูกใจแต่ใจมันก็ยังไม่อร่อยมันอร่อยเพียงแค่ปากแต่ใจมันไม่อร่อยเพราะมันยังขัดใจว่าแหมเราเหน็ดเหนื่อยดูสิไอ้จราจรนี่มันใช้ไม่ได้เลยตำรวจจัดจราจรอะไรรถไม่เคยว่างถนนเลยขับรถไม่เคยสบายไอ้คนขับรถนี่มันก็เห็นแก่ตัวมันทุกคนเลยนะมันจะเอาแต่ได้โดยนึกว่าเราเนี่ยดีตลอดเวลาที่เราขับรถมาไม่เคยนึกถึงตัวเรา พอมาถึงที่เขา ก็หาว่าคนอื่นอีกนั่นแหละเห็นแก่ตัว นี่เห็นไหมว่าอะไรที่บังตาก็เพราะปล่อยให้ความโง่ที่เราจะนึกถึงแต่ตัวเราเองเป็นใหญ่แล้วก็นึกว่าไอ้สิ่งนี้มันดี ฉะนั้นความเห็นแก่ตัวเนี่ยที่พูดง่ายๆก็คือความที่นึกถึงแต่ตัวเอง เมื่อใดที่เรานึกถึงแต่ตัวเองพอลืมตาตื่นขึ้นก็นึกถึงตัวเองแล้ว วันนี้เราจะเอาอะไรหรือไอ้สิ่งที่ค้างอยู่เมื่อคืนนี้นะที่เรายังนึกไม่ยังแก้ไขไม่ได้หรือมันยังไม่ได้อย่างใจมันก็ย้อนปุ๊บมาที่ใจเช้าวันนี้ ทำยังไงถึงจะให้ได้ไอ้อย่างนั้นตามที่เราต้องการ จะขายที่ก็ต้องให้ได้แล้วก็ให้ได้ราคานี้ด้วยแล้วก็ต้องให้ได้เปอร์เซ็นต์ถ้าเราเป็นนายหน้าก็แม้มันจะบอกเขาขายได้ไหมจะไปหาใครแล้วก็จะให้นายหน้าเปอร์เซ็นต์นายหน้าเราเนี่ยเหมือนดังที่เราเรียกร้องหรือเปล่าก็นึกนึกนึกอยู่นั่นเองแต่ก็ไม่ได้นึกหรอกว่าผู้ขายหรือผู้ซื้อเขาควรจะได้รับประโยชน์อย่างยุติธรรมเนี่ยคืออย่างไรบ้างนี่ก็นึกถึงแต่ใจของตัวเองเมื่อใดที่พอลืมตาขึ้นก็นึกถึงแล้วพอนึกถึงนี่นึกถึงอะไรนึกถึงแต่ไอ้สิ่งที่จะได้ใช่ไหมคะไม่เคยนึกถึงสิ่งที่จะเสียถ้าจะนึกถึงสิ่งที่จะเสียก็คือต้องป้องกันอะไรมันจะเสียบ้างที่จะทำให้เราต้องขาดทุนหรือเราต้องเสียเล็กเสียน้อยต้องเพิ่มเติมกันไม่หมดเลยอะไรที่จะเสียไม่ได้ปิดหมดปิดรูโหว่หมดแต่อะไรที่จะได้แล้วก็มองหาจะมันมีช่องโหว่ตรงไหนที่เราจะเอื้อมมือไปดึงเอามาได้เป็นของเรามากๆเอาเลยเห็นไหมนี่แหละคือความนึกถึงแต่ตัวเองอันเรียกได้ว่าเป็นสาเหตุจากความเห็นแก่ตัว
มันเป็นมาจากสาเหตุที่คนเราอยากร่ำอยากรวย กันทั้งนั้นใช่หรือเปล่าอาจารย์ครับทำให้คนยิ่งเห็นแก่ตัวมากขึ้น
เอาอย่างนี้เถอะมันมาจากสาเหตุเพราะตัณหาคือความอยาก
ครับ
แล้วก็อยากทุกอย่างแหละอยากร่ำอยากรวยมันก็เป็นหนึ่งในความอยากทั้งหลาย
ไม่เฉพาะอยากรวยอย่างเดียว
นั่นก็เพราะตัณหาเพราะความอยากทำไมตัณหาความอยากมันจึงเกิดขึ้นได้ก็เพราะความที่ยึดมั่นอยู่ในตัวเอง หรือบางทีไม่ใช่เป็นปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของวัตถุไม่ใช่เรื่องของเงินของทองแต่อาจจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของทางจิตใจ เช่นจิตใจของเราเนี่ยเรากลุ้มลุมอยู่ด้วยความรู้สึกว่าแม้ทำไมคนอื่นเขา ถึงว่าเราอย่างนั้น ทำไมเขาถึงเข้าใจเราผิดๆอย่างนั้นเราเนี่ยเป็นคนดีเห็นแก่คนอื่นมาตลอด เราเนี่ยทำอะไรก็เพื่อคนอื่นมาตลอดทำไมเขาถึงว่าเราเห็นแก่ตัว นี่ก็เอามาโกรธ มาขัดใจแต่ไม่มองดูลงไปว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราเห็นแก่ตัวหรือเปล่าก็ไม่นึกเองเหมือนกัน เพราะฉะนั้นอันนี้ถ้าหากว่าเรานึกขึ้นในใจพอลืมตาขึ้นก็นึกถึงแต่ใจของตัวเองตลอดเวลา นั่นแหละความเห็นแก่ตัวมันฝังรากมันก่ออยู่ในจิตตลอดเวลา ถ้าเราจะดูถึงว่าคนเราเนี่ยมีความเห็นแก่ตัวไหม อย่างพ่อแม่เนี่ยมักจะบอกว่าอู้ฉันนี่ไม่เห็นแก่ตัวทุกวันนี้ชีวิตของฉันเนี่ยเสียสละเพื่อลูก อุตส่าห์ไปทำงานเหน็ดเหนื่อยเนี่ยก็เพื่อลูกตลอดเวลาเลยเหน็ดเหนื่อยกรากกรำทั้งกายทั้งใจหาเงินหาทองมาไว้ก็เพื่อลูก แต่เสร็จแล้วทำไมพ่อแม่เนี่ยถึงได้โกรธกับลูกมีไหม พ่อแม่โกรธลูกมีเยอะเลย
มี ตัดเป็นตัดตายก็มี
อ่าทำไมถึงโกรธทำไมถึงตัดเป็นตัดตายเพราะอะไร
ลูกไม่ทำตามใจ พ่อแม่
เพราะลูกไม่ทำตามที่พ่อแม่บอก ความรักของพ่อแม่จริงพ่อแม่รักลูกแต่ในความรักของพ่อแม่นั้นรักยังไง รักยังไง
รักแบบหวง
รักอย่างหวงรักอย่างหวังก็คือรักอย่างอะไร
เห็นแก่ตัว
รักอย่างเห็นแก่ตัวก็คือให้ได้อย่างใจพ่อแม่ใช่ไหมคะพ่อตั้งกฎไว้ว่าอย่างนี้ลูกต้องกลับบ้านเวลานั้นลูกต้องทำตามนี้ แม่ก็ตั้งกฎไว้อย่างนี้พอตื่นขึ้นลูกต้องรับใช้งานในบ้านอย่างนี้แล้วก็ลูกอย่าไปคบคนอย่างนั้นอย่างนั้นเป็นเพื่อนแล้วก็ลูกจะต้องใช้เงินอย่างนั้นอย่างนั้นถ้าใช้เกินขึ้นก็ไม่ได้รวมความว่ากฎเกณฑ์ต่างๆที่พ่อแม่ตั้งไว้ให้ระเบียบต่างๆที่พ่อแม่ตั้งไว้ให้พ่อแม่ก็คิดว่าดีแล้ว ดีแล้วตาม ตามใจของพ่อแม่ใช่ไหมคะใจของพ่อแม่เห็นว่าอย่างนี้ดีแล้วสำหรับลูกที่ลูกก็มีใจของลูกนะฮะ
มีเหมือนกัน
อ่าลูกก็มีใจของลูกลูกก็ต้องนึกว่าโอ้ยที่พ่อแม่ตั้งเอาไว้อย่างนี้นี่ไม่ยุติธรรมอ่ะพ่อแม่เห็นแก่ตัว
ครับ
ลูกก็อยากจะไปเที่ยวมั่งนี่ลูกอยากจะไปเที่ยวอยากจะไปสนุกพอเลิกเรียนแล้วแม้มันเหนื่อยมันเหนื่อยตลอดวันลูกก็อยากจะไปเที่ยวเพื่อจะไปบ้านเพื่อนไปเล่นกีฬาหรือว่าจะไปปรึกษาอะไรกันก็แล้วแต่สนุกสนานตามเพื่อนเพราะฉะนั้นลูกก็กลับบ้านไม่ได้ตามที่พ่อแม่กำหนดให้ไว้ ถึงแม้ว่าลูกจะรู้ว่าที่บ้านเนี่ยพ่อแม่ก็ไม่ค่อยมีใคร ถ้าเรากลับไปบ้านเราก็จะได้ช่วยพ่อแม่ทำงาน แต่ว่าไอ้ความสนุกที่จะได้คุยกับเพื่อน ที่จะได้ไปเล่นกับเพื่อนมันก็เรียกร้องอยู่และอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ลูกต้องการนี่นะลูกก็ไป
ลูกก็เห็นแก่ตัวสิครับถ้าอย่างนั้น
ไม่ต้องสงสัยแน่นอนที่สุด
เหมือนกันนะฮะในมุมกลับกันนะฮะ
ก็เหมือนกันก็นี่ไงถึงได้บอกว่าไอ้ความเห็นแก่ตัวเนี่ยลูกรักพ่อแม่ไหม
รัก
รักพ่อแม่รักลูกไหม
รัก
รักรักดังดวงใจแต่เนี่ยความรักของทั้งสองฝ่ายก็เรียกได้ว่าเป็นความรักที่ ปนอยู่ด้วย ความเห็นแก่ตัวหรืออยู่บนพื้นฐานของความเห็นแก่ตัวเพราะฉะนั้นพ่อแม่เนี่ยกับลูกเนี่ยถึงได้หันหลังให้ให้กันไงหรือว่าลูกหนีเตลิดออกไปจากบ้านของพ่อแม่ ก็ด้วยความเห็นแก่ตัวของของตนเองอย่างหนึ่งที่จะเอาให้ได้อย่างใจตัวและในขณะเดียวกันก็อาจจะบอกว่าเป็นความเห็นแก่ตัวของพ่อแม่ที่ไม่มีการผ่อนปรนให้มันเหมาะสมแก่กาลเทศะหรือว่าเหมาะสมแก่สภาวะแวดล้อมเหมาะสมแก่เหตุปัจจัยต่างก็จะนึกถึงใจของตัวเองเป็นใหญ่เพราะฉะนั้นอันนี้ปัญหาก็จึงเกิดขึ้นหรือไม่อย่างครูกับลูกศิษย์ ที่เป็นปัญหาระหว่างครูกับลูกศิษย์ที่โรงเรียนใช่ไหม ลูกศิษย์ก็ไม่ค่อยจะรักนับถือครู ครูก็มักจะเห็นว่าแหมลูกศิษย์นี่มันข่มขู่มันจะเป็นลูกศิษย์บังเกิดเกล้าซะให้ได้ นี่ก็เพราะอะไรครูก็ตั้งกฎเกณฑ์ แบบพ่อแม่ตั้งกับลูก ลูกศิษย์ก็ตั้งกฎเกณฑ์แบบที่เคยตั้งกับพ่อแม่เพราะเดี๋ยวนี้ลูกศิษย์ก็รู้สึกว่าการที่จะบังคับให้เราเรียนอย่างนั้นและต้องทำการบ้านอย่างนั้นต้องอยู่ในระเบียบวินัยอย่างนั้นไม่ใช่แล้วล่ะเดี๋ยวนี้มันสมัยเสรีภาพ ประชาธิปไตยใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นไอ้ประชาธิปไตยของลูกศิษย์นี่ลูกศิษย์ก็ต้องสามารถทำอะไรตามใจตัวได้อยากเรียนเรียน ไม่อยากเรียนลูกศิษย์ก็ควรจะมีสิทธิ์ที่ไม่เรียนใช่ไหมฮะ เนี่ยถ้าจะว่าไปแล้วก็เรื่องของความเห็นแก่ตัวที่ทำให้ก่อให้เกิดปัญหาระหว่างลูกศิษย์กับครู หรือ เหมือนอย่างบางทีที่ท่านพูดถึง ปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่างนายงานกับลูกจ้างนี่เป็นปัญหาที่เราเห็นในชีวิตประจำวัน ปัญหาระหว่างนายงานกับลูกจ้าง นายงาน ก็อยากได้งานเยอะๆ แต่ให้ได้งานมีผลดีแต่ในขณะเดียวกันขอเสียค่าจ้างน้อยๆหน่อยถ้าเป็นไปได้ ก็จะใช้แรงงานให้เต็มที่ ส่วนแน่นอนแล้วคนที่มาเป็นลูกจ้างเขาก็หวังที่จะได้รับแรงงานให้เพียงพอแก่ความต้องการของเขา ซึ่งบางทีนะฮะเราก็จะเห็นว่าลูกจ้างบางบางคนหรือบางกลุ่มเนี่ยก็นับว่าโชคดีได้ไปพบนายจ้างที่มีคุณธรรม ซึ่งนายจ้างก็พยายามที่จะให้ค่าแรงงานเนี่ยอย่างยุติธรรม แต่ก็ยังเกิดมีปัญหาขึ้นมาอีกเพราะว่าลูกจ้างเกิดคิดอยากจะได้มากกว่าเกินที่ควร หรือว่าเกินความเป็นจริงเกินความเป็นธรรมที่จะเป็นไปได้มันก็ก่อให้เกิดปัญหา เพราะฉะนั้นกรณีพิพาทกันต่างๆที่เกิดขึ้นทุกวันนี้ก็ความเห็นแก่ตัว หรือแม้แต่คนที่รักกัน รักกันปานจะกลืน ตลอดรอดฝั่งไหมที่เราพบพบอยู่ทุกวันนี้ตลอดรอดฝั่ง ไม่ค่อยตลอดรอดฝั่ง เรียกว่าแยกกันเสียตั้งแต่ยังรักกันหรือว่าแต่งงานกันแล้วเป็นสามีภรรยากันแล้วก็แยกกันหย่าร้างกันสถิติเนี่ยเพิ่มมากขึ้นทุกทีทุกทีตลอดเวลาเลย เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราเห็นว่าแม้ในความรักของมนุษย์ทุกวันนี้ที่ว่ารักกันเหลือเกินนั้นสาเหตุแห่งความแตกแยกของความรัก ความร้าวรานของความรักไม่ใช่มาจากอื่น มาจากอะไร ความเห็นแก่ตัวพอรักเข้าก็อยากให้ได้อย่างใจตัว ต้องเอาใจ เอาใจฉันอย่างที่ฉันบอกอะนะไอ้ตอนใหม่ๆมันก็ไหวมันก็ไหวกันทั้งสองฝ่ายอะ ผู้ชายเขาพอใจที่จะเอาใจผู้หญิงไปถึงบ้านตามกำหนดนัด ข้างผู้หญิงก็พร้อมที่จะอ่อนหวานเอาใจผู้ชาย เอ๊แต่ว่าพอมัน นานๆเข้ามันใกล้ชิดกันนานๆเข้ามันก็ค่อยๆจางหายไปเพราะฉะนั้นไอ้ความที่จะมาเอาใจกันอย่างเดิมมันก็ไม่ค่อยได้ไอ้นิสัยเดิมคือความเห็นแก่ตัวที่มีอยู่ในเลือดในเนื้อมันก็ค่อยๆโผล่ทีละน้อยละน้อยละน้อยผลที่สุดไอ้ความรักก็เลยเป็นความขม เลยเป็นความเกลียดชังแล้วก็ความแยกทางกันไปนี่แหละคือความเห็นแก่ตัวทั้งนั้นเพราะฉะนั้นเห็นไหมว่าความเห็นแก่ตัวนี่แหละคือรากเหง้าของปัญหา ในชีวิตของมนุษย์รากเหง้าของปัญหาของสังคม แล้วก็รากเหง้าของปัญหาของโลกด้วย นี่คือเรื่องของความเห็นแก่ตัว เพราะฉะนั้นเรื่องของความเห็นแก่ตัวนี้จึงเป็นสิ่งที่ มนุษย์เราควรจะสนใจให้มากถ้าต้องการที่จะมีชีวิตอยู่อย่างสงบอย่างเยือกเย็นผ่องใสแล้วก็อยู่ด้วยกันด้วยความร่มเย็นเป็นสุขด้วยความรักใคร่กลมเกลียวกันก็ควรจะศึกษาเรื่องของความเห็นแก่ตัวให้มากยิ่งขึ้น ความเห็นแก่ตัวนี้ในทางธรรม ในทางธรรมะนะคะก็จะตรงกับคำว่าอัสมิมานะ
อีกครั้งหนึ่ง
อัสมิมานะ ออ่างหันอากาศสอเสือ อัสมิมานะ อัสมิก็แปลว่า ความรู้สึกว่าเรามี เราเนี่ยมี เราอยู่อย่างนี้เรามีอย่างนี้เราอยู่อย่างนี้เราเป็นอย่างนี้นี่คือความหมายของคำว่าอัสมิ ส่วนมานะนั้นก็คือความสำคัญมั่นหมาย สำคัญมั่นหมายว่าเรามีอย่างนี้เราเป็นอย่างนี้ เช่นเรามีเงิน ก็สำคัญมั่นหมายว่าเราเป็นคนมีเงิน เรามีความสวย ก็สำคัญมั่นหมายว่าเราเป็นคนสวย เรามีความเก่งมีสติปัญญามากก็สำคัญมั่นหมายว่าเราเป็นคนเก่ง นี่ก็คือมีอัสมิมานะก็คือมีความรู้สึกว่าเรามีอย่างนี้เราเป็นอย่างนี้ ฉะนั้นไอ้ที่ทะเลาะวิวาทกันขัดแย้งโต้เถียงกันก็มาจากอันนี้จากความรู้สึกว่าเราเป็นคนสวยนี่ ถึงคนนั้นสวย เราก็ยังสวยกว่ายังสู้เราไม่ได้ เราเป็นคนเก่งถึงคนนั้นเก่งเราก็เก่งกว่าอีกเหมือนกันอะไรอะไรแล้วเนี่ยไอ้ความเห็นแก่ตัวมันจะบอกดีกรีของเราเนี่ยมันสูงของเขาเสมอแต่ต้องสูงไปในทางบวกนะไม่ใช่สูงในทางลบถ้าก็มันสูงในทางลบของคนอื่นไม่ใช่ของเราถ้าสูงในทางบวกอ๋อใช่ใช่เรานี่แหละเป็นอย่างนี้เรานี่แหละมีอย่างนี้นี่คืออัสมิมานะที่มันอยู่ในใจของมนุษย์โดยเราไม่รู้แล้วเราก็ฝังมันเอาไว้เก็บมันเอาไว้มานมนานพันปี แล้วผลที่สุด ผลที่สุดของความมีอัสมิมานะหรือความยึดมั่นถือมั่นในความว่าเรามีเราเป็นเนี่ยมันก็ออกมาว่านี่แหละฉันมีฉันเป็นก็กลายเป็นตัวเป็นตนอย่างที่ท่านใช้คำว่าเป็นตัวกูเป็นของกู และคนก็บอกว่าโอ้ยตัวกูของกูหยาบพูดอะไรหยาบเนี่ยไม่เคยได้รับการอบรมนี่เขาภาษาสมัยพระขุนรามคำแหงนี่มันสมัยรัตนโกสินทร์แล้ว แล้วก็รัตนโกสินทร์ตั้งสองร้อยปีมาแล้วด้วยเจริญแล้วซีวิไลซ์แล้ว แต่ก็นึกดูเถอะว่าไอ้คนที่รู้สึกว่าเป็นตัวกูของกูเนี่ยเป็นคนซีวิไลซ์หรือเปล่า ซีวิไลซ์ไหม แล้วก็บอกว่าเป็นหยาบน่ะคนที่เป็นตัวกูของกูพูดตัวกูของกูหยาบเนี่ย ก็นึกดูซิว่าถ้าใจมันละเอียดมันจะออกมาอย่างนี้ได้ไหมว่าเป็นกู มันก็ออกไม่ได้เพราะฉะนั้นก็เนี่ยมันก็มาจากความหยาบของกิเลสของความรู้สึกยึดมั่นถือมั่นที่มีอยู่ในใจแล้วจะมาเรียกร้องความละเอียดเอาที่ไหนล่ะถ้าเราไม่รู้จักฝึกหัด ขัดเกลาจิตใจของเราให้มีความประณีตอ่อนโยนจนกระทั่งลดละความเห็นแก่ตัวให้ลดลงลดลงจนหมดได้ในถึงที่สุดนั่นแหละมันถึงจะเป็นความประณีต วันนี้เราเห็นจะพูดได้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะธรรมสวัสดีค่ะ
ลอยธรรมะมาไหลลงสู่โลกอันเบียนบี แผ่ธรรมรังสีตามพระพุทธทรงประสงค์ มั่นหมายจะเสริมสร้างสถาปโลกให้ยืนยงปลอดภัยพินาศคงเป็นโลกสุขสถาพร หากแรงพระธรรมยานอันธพาลกาลีบอนจะครองโลกเป็นอากรให้เลวลู่สู่เดรัจฉานจะทุกทนทั้งคืนวันที่คาดกันบ่มีประมาณด้วยเหตุอหังการเข้าครองโลกวิโยคธรรม บรรษัทพระพุทธองค์จึงประสงค์ประกอบกรรมตามแนวพระธรรมนำให้โลกพ้องปองพ้นภัยเผยแผ่พระธรรมทานให้ไพศาลพิชิตชัยแปดหมื่นสี่พันในอุทิศทั่วทั้งปัตตภี บรรษัทพระพุทธองค์จึงประสงค์ประกอบกรรมตามแนวพระธรรมนำให้โลกพ้องปองพ้นภัยเผยแผ่พระธรรมทานให้ไพศาลพิชิตชัยแปดหมื่นสี่พันในอุทิศทั่วทั้งปัตตภี